สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า เป็นไง
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เฮาก็ น่าเฮ็ดให้นาอยู่
ว่าก็แล้วให้แล้วหน้าเนาะพ่อใหญ่
แต่สักว่าว่าแล้วเถอะบ่เห็นว่าแล้วดอกเฮ็ดหน้าวานนี่
บ่ทันได้ว่าก็วานแล้วมื้อวานพี่น้องบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งหลายมื้อแล้ว บ่ได้เฮ็ดมื้อนี้พ่อใหญ่เทหยังกินก่อพ่อใหญ่
นี่เฮาก็สิป่นปลาทูซะละเฮาบ่ได้หาแนวอยู่แนวกินเนาะ
จ้าค่ายากเนาะพี่น้อง
เฮ็ดให้เฮ็ดนาอยู่
พ่อใหญ่ปอมอยากกินป่นปลาทูพะนะว่า
วันลง ไปแล้วฝนก็ตกใส่
จ้า เมื่อคืนตกบักแฮงวานก็ตกบักแฮง
ห้ามบ่ได้เด้ ว่าฝนก็แล้วแต่
พ่อใหญ่
ตกก็ตกไป
อยู่ทางสุดใจยังวานเขาหน้าแห้งทวนทวน
โอ้ เอาน้ำเดือดแล้วเด้อครับบัดนี้
อยู่นี่ตกมันจะว่า
คือการลวกดอกแคนี่เฮาสิไปลวกน้ำมันบ่เดือดบ่ฟดนี่มันสิแหล่เด้อครับพี่น้อง แค่ว่าเฮาก็ มันก็หลายอยู่ตลอดเด้
เอาปลาทูมาปนกับลวกดอกแค่นี่เป็นหยังพะนะแล้วว่า บ่ได้หาพี่น้อง พี่น้อง
อ่ะ
เบิ่งตัวปลาทูเด้อพี่น้องเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
เก็บจี้แล้วล่ะ
ปลาทูเฮาปิ้งแล้ว พี่น้อง ปลาทูข่อยแกะแล้วจ้ะพี่น้อง
ฮะเพิ่นว่าอยากตำแหลกๆพะนะ
แซ่บๆปลาทูอยากเหนียวๆอยู่พี่น้อง เนื้อมันแน่นดีดีไหม
ซื้อเคียงบดมาพุ่นแล้ว
โอ้กลางต้นพ่อใหญ่บานออกเบิดบ่เบิดต้น
แหลกๆครับ
เข้าปากไว้เลย แซ่บบ่พ่อใหญ่
ปลามันก็มีกลางแน่ธรรมดา ปลาน้องทมเขาก็กินอยู่ มื้อละเดียวผมแล้วธุระจังน้อยกัน
พ่อใหญ่
ผมก็สิได้หาปูหาปลากันล่ะ
เมื่อแม่นนั่นด่างถือกบ่วนข่อยมาสวยๆพ่อใหญ่หนูบ่ทันได้แล้วอยู่แหม
มันถืออยู่แล้วล่ะว่าถ้าบ่ได้ไปใส่
เออ โอ้ สิถือคักอยู่เพราะว่าพ่อใหญ่หนูเลาอั่น ยามบ่ทันได้แล้วอยู่จะว่าสวย
ถือก็ถือรถปลาเบือดอกอยู่น้องทมเฮา
ผงชูรส
ถ้าผู้ใดหากับผู้นั้นได้เด้อ
โอ้โหพ่อใหญ่
มาใส่พอดีพองามนี่ล่ะ พอดีใส่หลายใส่หลวงเกินไปดอกฮะ แจ็ค พอแล้ว แจ็คก็มาแล้ว โซ่ก็มาแล้ว จะกินนั่นเถอะครับพี่น้องมันกินแล้วเราก็ต้องไป ธุระสักวันเพราะว่า ฝามีแตะก่อนนี่ไง
ป๊าดเป็นตาแซ่บ เฮาบ่ได้กินโดนแล้วเดะเนาะพ่อใหญ่เนาะ ป่นปลาทู
โอ้ย
เป็นได พอแล้วแซ่บแล้วพี่น้องแล้วมากินข้าวนำกันได้จ้าหาผ้าขาวสู้กินจ้า เอ้ยพี่น้องน่ากินเป็นตาแซ่บตาแซ่บพ่อใหญ่
มาเด้อครับพี่น้อง
แต่แนวแซ่บๆจ้า
แล่นมากินข้าวแล้วลูกเด้อโทรศัพท์พอเพ <laughs> บนเพดอกฝนตกใส่บ่ลืมเอาเขาบ่มันลืม
คนแล่นเข้าห่ม
คนเขาห่มนอนอยู่อูมันดังบักแห้งเนาะจ้าจาดมาแม่มเลยมา พอแล่นกันไปแล้วตัวคือปล่อยยังเปียกเบิดหรอ บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวจังหาไม้ก็ได้
เอาพ่อใหญ่ กินข้าวเฮามื้อนี้แซ่บๆพี่น้อง
มา นี่คนปลาทู
แซ่บๆคักแซ่บคัก
กับต้มหน่อไม้กับ
ลวกดอกแค
ลวกดอกแค่เด้อครับพี่น้องหน้านี้ มันมีหน่อไม้ขึ้นแล้ว เอ้ยมาไปตัวเลยตัวเดี๋ยวไปเอ๊ะหมดทน
หลายมื้อแล้วเด้
ถูกทุกคนเด้อ
หลายมื้อแล้วเด้พ่อใหญ่บ่เห็นพี่เห็นน้องบ่ได้เว้ากับพี่กับน้อง
เออ เมื่อวานนี่จะว่าขาจัง
จ้าพี่น้อง
ถึงอยากอายเพิ่นก็ทอกันเขาเจ้าก็เป็นการเป็นงานคนเขาก็
จ้าพอเทก็
ได้ ลมหายตายจากกันญาติพี่น้องเขานี่ละ
ญา ติพี่น้องก็ เสียแม่พี่น้องก็เลยยากเทิงมาท่มกันกับบ้านเขาพอดีเนาะพ่อใหญ่
มันแนวไรหรอกฮะ บ่ได้เรียกได้ว่าสิว่านเขาบ่ว่านเขาก็สิล้มสิตายนี่คนเฮานี่บ่แน่นอนเด้
รักษาสุขภาพทุกคนเด้อพี่น้องเห็นแล้วอยาก บ่เคยเป็นจักเที่ยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ห่วย
บ่มีอาการวีแววมาก่อนเด้พี่น้องเป็นบาดเดียว ว่าเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายแล้วไปเลย
บ่ฮู้คือกันเลยว่าจักมันเป็นตะยามมันก็อยู่นำกันซุมื้ออยู่นะ
เห็นกันซุมื้อไปนาก็เว้ากันคนนี่บ่ผิดปกติเลย บ่ได้ว่าเจ็บหั้นปวดนี่ข้อยคือเป็นจั่งซั้นจั่งซี้แต่อาวบ่เคยได้ยินจ่มบ่เคยได้ยินว่าอิหยัง
ตอน พวก ผมพวกไก่ก็มีแต่ว่า น้อยหัวมวนกัน น่าก็อยู่นำกันทำดิติดกันทำดิมัน นี่แหละโอ้ อายุพร้อมกันก็พ่อปอมล่ะพี่น้องเอ้ย
เราเกิดก่อนเจ้าเราเกิด08
ข้อยก็ว่าเราสิเกิดก่อนอยู่ดอก08ประมาณปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ว่า มันเรียกคือสิงามเนี่ยวะ58 59นี่
บ่ออก จะออกมา
นี่ตัวไหน
อิหยังเหรอ43หรือหยัง42อิหยัง
เนาะ ก็แล้วแต่ละบ่ออกกันมันก็บังคับบ่ได้ดอกแนวซั่น
แจ่วก็แซ่บ
ว่าผลดีก็ดีละพี่น้องเอ้ยชาวไร่ชาวนาก็ยิ้มแย้มแจ่มใส
คุยกันหน่อยพี่น้อง
ฟ้าฝนบ่ตกเนี่ย เอ้า ทีนี้เราก็บ่ไกลกันนี่หรอกอยู่บ้านนู้นพี่บ้านนี่ไหม
เขาว่าหวานแข็งเลย
ไกลๆเฮานี่ไหมก็บ่ถือว่าไกลเด้ไหม
ระวังเลยก่อนมาว่าง
ว่าเห็นตะเลียฟ้าเหลี่ยมผ้าไปทางบ้านดูมันมา
ก็เลยมาทางผีไปทาง เพิ่นยังหวานแข็งเลยเด้อ ไปไหนไปอยากมา
ปลา เนี่ยพี่น้องฝนกับ ฟ้าเสียแรงบ่ได้เกี่ยวกับบ่แม่นดอกทางเพิ่นก็ได้
เพิ่นว่ามาเห็นทางผีกับทางผลสมาต่างกันคักแท้พะนะมันห้องโหอยู่ว่าเนาะ
เมื่อเป็นหยังดอก มันก็เป็นบางช่วงละ
ทางผี
ทางเฮามันก็ทางน้ำท่วมอยู่แล้วเนาะ
ทางผีอย่าว่าได้เป่งถิ่มทางพุ่นห้องหาฝนอยู่เพิ่นว่า
ว้าย เฮ็ดนาจังซี่แหละครับพี่น้องว่านไปเปียกน้ำปลาดุกเอ้ยตกเงี้ยหมู่มามๆเนี่ย
บ่ได้เลย
บ่ได้แล้วเปียงน้ำเนาะก็สิหนีไปแต่ปกติแล้วคันเฮาบ่เปียงเห็นน้ำดำนี่ติ ปลาสิแพร่บักคักเลยว่า เมื่ออยากเก็บก้อนหมูอยู่นี่ เพราะเขา ขาฝ่ามือขาศอกแล้วผมจะอัดน้ำใบปลาขึ้นมาหน้าคักว่า เหมือนอยู่หน้าห้องนี่บ่อนแตกปัวปัวหั่น ก็บ่ได้แพงนี่แหละพี่น้อง มันเกิดมาว่าแผลอยู่ให้หน้าก็สร้าง ผู้ใดอยากมาใส่เบ็ดก็มาใส่ไปเลย
บักทั่วขบาน
ก็บ่ได้คิดว่า ปลาปล่อยเด้อมองหันมองนี่ห่วงบ่ว่าเด้อครับผมมาใส่เลย ตัวได้กินก็ได้ท่าน ปลาบ้านเฮานี่เขาเจ้าสิบ่เฮ็ด ตอนเฮ็ดหลุมเฮ็ดไส้หยังเด้อครับพี่น้อง บ้านโนนดู บ้านโนนดูหมู่2จังหวัดสารคามเด้อครับพี่น้อง ดอนดูมันมีหลายดอนดูอยู่ดิ เกิดดอนดูหนึ่งเขาเจ้าแพงไปใส่ว่าได้แต่ยี่บ่แพง จากใส่มันได้ใส่เลยเอาเบ็ดมาพลรถพุ่น ปลาในหนองในห้วยมื้อนี่ มาผ่านมาตึกก็รถเห็นไหนก็มาเฮ็ดเอา ผมอยากให้มาเอาคักก็ดอกปลาโดมันหลายโพดวันนี้ถือฝนทั้งคักก็เก่าวัน
บาดนี้สิแพ้ สิไข่เด้บาดเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แตกอยู่ตึมๆอยู่ พระเจ้าก็ได้หลายอยู่แต่ว่าหึงบ่เบิด
อืมแซ่บคักเนาะ
ได้แต่ทางปลายน้ำเนาะ ได้แต่ทางหางน้ำเนาะ ทางต้นน้ำว่าซั่นเว้ย
ฝนตกเมื่อคืนบ่แม่นพอสุกหมานปลาบักใหญ่นักปลาไปทางใดบ่แม่น
กูการอยู่ดิ ใส่ปลาดีดีดิพอสุก ผมไปว่าได้ดอกย่างน้ำรถกับพอแห้งเนาะ
เอาซั่น
ผมไป <coughs> นั่งฟังอยู่หน้าผมเนาะ พาสิลงขาดหน้าวะนะ อยากกันหน้าห้องแตกสู้สวดอยู่แอบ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 ห้องสรันอยู่ ก็เลยมาคิดว่าคักว่า นู้เสียดหน้าดำส่วนหวกเกียกกันหน้าซะบ้าง เป็นตะมังนี่ยังพี่น้องส่วนหวกเกียกกันหน้า หางออกสีน้ำตาลยังน้อยดอก ก็ปากเลยแดงงามงามหายก็ใส่เดสติก
หือ มันหวกกบบ่พ่อใหญ่ปาก
บ่หวกเกียกกันหน้า หวกกบตัวใหญ่เนาะ แปะซ้ำนิ้วมือเพิ่นไว้
โอ้มือ
หัวเกียกกันหน้าตั้งหักหัวเขียนหมวกตั้งหัก หัวที่แซ่บอีหลีนี่หัวเขียนขาคำเด้อพี่น้อง
มันได้ใส่บ้าง
เขาเจ้าใส่
เออ
ทั้งมาในจันกลางหนุนอันกองหนุนนี่ แถวชนบทนี่โอ้เขาเจ้าขายเป็นเงินเป็นทองเป็น ฤดูกาลนี่ เป็นหมื่นสองหมื่นหมดแล้วแต่ละคน แต่บ้านเฮาบ่มีกินเนี่ย ผมก็มากินอยู่แต่ว่าก็แซ่บคือบ้านล่ะ แต่ว่าตัวนิยมพอดกัน ก็บ่ฮู้กันบ่นิยมบ้าน พอมันนุ่มเบิดเป็นน่ะบ้านเฮาก็ได้ หวกมันออกแต่เสียมันออกหลายเด้หวกอึ่ง
วันนั้นมันกินเบิดทั้งแม่ทั้งลูก
<laughs>
หวกอันตัวมันก็บ่แพ้แล้วเนาะพ่อใหญ่
อันนี้กันได้ไข่แล้วนี่ แล้วรถที่บ้านเฮาบ่มีผู้ใดเอาบ่มีผู้ใดไปสอนมันกินหรอก
มีแต่พากันยืนเบิ่งค่ะ มันจะถ่วงว่าเปิดหลายแท้หลายแท้
เคยไปสอนทีนึงก็วิ่งสอนเนาะ จมวิ่งบ่ขึ้นได้ป่ะ โอ้
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งมันก็สิไข่หลายเนาะ
โอ้หลายแล้วเนาะ ก็มาก็สิฮอดหัวหน้าเฮาดอก นั่นผมไปสอนหวกอึ่งมาผมว่าสิหมกหวกอึ่งกินหน้าจะรอก็ ไปว่าไปว่านปุ๋ยในพะนะว่าโอ้ยบ่ได้กินฮอดหวก ตอนถึงสองเที่ยวิ่งเจียมันเต็มเนาะ เครื่องคู่อึ่งเจียบเต็มคู่หั่นนะ แล้วว่าเทออกเทออกแล้วก็เสร็จซื้อเนื้องัวให้กินหรอกมันว่าโอ้ ก็เลยบ่ได้กินซะ อันก็หลายเคยดี
อืมคือเผ็ดแต่เป็นไงบ้าง
จักหน่อย พอสั่งเป็นหน่วยนี่ตำกับ ตำแจ่วกับต้มหน่อไม้นี่ ทึงเผ็ดทึงฮ้อน คันบ่ผ่านอาทิตย์หนึงนี่ เดี๋ยวน้ำบ่ทันได้เด้อพี่น้องแต่ว่ากันผ่านอาทิตย์นี่เอาแท้แน่นอนเลยผมตกมาเลย มันอยากให้ตกอยู่แล้ว
ป้าเป็นไงก็เป็ดคัก เผ็ดหน่อไม้ <chuckles>
มันบ่แม่นเผ็ด คนดอกคือหน่อไม้ต้มซี่นี่มันบ่ทันออกเมียงออกยางมันออกพอดี คนนิยมกินซำนี้ล่ะ
อืม
มันต้มจืดหลายสิบ่แซ่บ
อืม อืมคุยปนคุยปน แซ่บๆ
ตอนนี้ก็อยู่ไกลพุ่นเนาะโดนๆยังสิได้กินตัวนึงแหละครับพี่น้อง โอ้
อ่ะไปไงกัน
กินข้าวหลายปานนี้มันบ่ตายง่ายหรอกคน อยากกินข้าวบักงี้มื้อนี้มันจักเป็นไหนวะนี่ล่าแต่วันไหนวะนี่ ใส่น้ำยาเข้าไป ไปนึงมีมากินข้าวนี่โอ้ย แต่ก็บ่ได้เล่นยุบเหมือนมือเว้นหรอกพี่น้องเขากินข้าวแล้วกับ พักผ่อนน้อยก็สิลงไปเบิ่ง ในเบิ่งหน้านะเพราะว่าเพราะท่านไล่น้ำได้หยังอยู่ นี่ก็ไปเกิดก้อยแห้งก็ยังไปดอก คันเฮาไปไล่เลยเฮาก็บ่จักว่าหม้องใดมันค้างหม้องใดมันคา แต่มีแหน่ธรรมดานั่นล่ะน้ำก็ได้ เอาสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอขอบคุณ FC ทุกคนเด้อครับ นี่คือร้านคือเฮาก็ได้ทั้งไอ้เยืดเพิ่นก็มาเล่นมาเยี่ยมน้ำอยู่ ไปกินข้าวกินน้ำกันขอให้มีโชคมีชัยหรือว่าไปทางไหนทางไหนก็ ขออย่ามีอันตรายจากผู้ทุกคนเด้อครับทางไกลทางมาทางไปทางพุ่นทางพี่ทางรถทางอากาศทางหยังทางหยังก็ขอให้โชคดีโชคดีสุขทุกคนเด้อครับแต่สำหรับคลิปนี้ผมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ